เอาคุยคือมาแค่นี้คุยหาใส่เบิด เอาคุยหาใส่เบิด คุยหาใส่เบิด
กล้วยนะ
เออ
อู้น้ำดำของพ่อกำลังไหลมา เอาแม่ลูกอ่อนขึ้นคอกก่อนโอ้ยเขาแหลม มา
บอกน้อยๆซื้อยังเนี่ย
คือบอกเรียกดี
น้องเลดี้ ซื้อยังที่วะ อยู่แข่งขาไหม พ่อเลดี้ลูกเลเอ้ยพ่อเรด้าลูกเลดี้ โคตรจับ แม่แหลม คือตัวนี้ ให้ลูกดีมากครับมาอยู่แล้วให้ลูกสองตัวแล้วใช่ไหม
ควายที่ดุแต่กลัวคน กลัวมาก
ให้ลูกสองตัวแล้ว มาอยู่ประมาณ สองปีเนาะ สองปีได้ลูกสองตัว ถ้าได้ทุกปีก็ดีนะครับอันนี้ก็กอกขี้ควายนะครับ ไปเลดี้ บักเลดี้ อือแข่งขาไหม อันนี้พ่อเขาเป็นควายใหญ่นะครับแต่แม่เขาเป็นควายบ้าน
กินบ่ กินหลาย
ๆอื้อแข่งขาไหม ไงบอก
พอมันอย่างนี้
แข่งขาไหม เนาะ ลูกมันคือขาใหญ่เถอะวะ เปิดไฟนะวะ ตัวนี้คือแบบ ออกยังไงก็ได้ครับออกปกติเลยตัวนี้ แม่แหลมคือแม่ เออค้ำคูณมากนะ แบบไม่แบบดุร้ายนะครับ เป็นแบบจ่าฝูงที่ดี บักเลดี้ ชอบมากตัวเนี้ย ชื่อเลดี้ บักเลดี้ ชื่อฝรั่งอีหลีว่ะ แซ่บคักกินได้หลายให้มันอ้วนนะ งูแม่ท้องอึ้งอึด เป็นอันนี้อยู่ ท้องแม่ท้องป่อง ดูแข้งขานะ ใหญ่มาก ออกมาลิปสวยด้วย แหลม ตัวนี้น่าจะลูกประมาณ น่าจะได้สี่ตัวนะครับ สามสี่ตัว อืม สาม
วันรอ
แม่ตัวใหญ่วะ ลูกลูกตัวนี้ใหญ่วะ
พอมันใหญ่เด้
ใหญ่วะใหญ่กว่าหมู่วะ
เพราะ พอมันใหญ่
เนาะใหญ่อีหลีเนาะ
ขามันบึกๆเลยพอ เป็นควายล่ำอะเป็นควายแบบใหญ่แบบควายล่ำ
แม่นบ่
อืมควายมันล่ำ
สูงบ่
สูงประมาณร้อยหกสิบ
โอ้ ร้อยสี่เลยบ่
อ้าว
โอ้
ท่วมหัวแม่ไหม
เชียร์โซเว้าเลยครับ แต่ว่าน่าสิฮอดนั่นดอก <laughs> ถ้าดูจากแม่แล้วครับ ดูจากแม่แล้วก็ดูจากพ่อ
ท่วมหัวแม่ แม่ร้อยห้าสิบแปดก็ตอนนั้นต้องร้อยหกสิบมันก็ต้องร้อยหกสิบ
อีหยังร้อยห้าสิบแปดหยัง ฮอดอยู่ติ
ไป
แม่
ร้อยห้าสิบแปด
ฮอดอยู่บ่โอ้ฮอด
ฮอด
ฮอดดอก
<laughs>
อันนี้แม่เขาสูงร้อยเกือบสี่สิบนะครับ น่าจะสี่สิบ เลดี้ เลดี้
เลดี้ ดื้อดื้อเป็นตาซังแฮง แล่นเอ่อออกได้สองมื้อลอยน้ำเลยอยากลอยน้ำ
ก็แม่ให้มันลอยเนาะก็ลอย
บ่แม่เอาลูกแม่ไปกินน้ำบ่ให้มันลงดอก มันลงเลยน่ะบ่ฟัง
ควายเนาะ อันนี้สายสายไหนนี่
สายบึกบึก
สายเรดาร์พ่อเขาแล้วเอ้ย
พันบึกพันใหญ่
สายสายอิหยังวะ อะไรชนชนเนี่ยครับ
ชลบุรีนะ
ใช่ ดูแค่ขาเขา
ขาใหญ่แฮง
ยังไปได้อีกนะครับ เพราะท้ายเขาสูงอยู่
ผิวเหลืองผิวดำผิวเหลือง ผิวเหลืองคือพ่อ บ่ย้านคน
ย่านอยู่เล่นดูดูหาย <laughs> เฮ็ดหูกลางอีก
ร้องเพลงให้ควายควายฟัง
ไอ้ทุย ไอ้ทุย อื้อดอกเขาแม่งใหญ่เลยว่ะ พ่อเขาเนี่ยเขาแบบใหญ่มากนะ เราจะมาดูกัน พัฒนาการของเขา ว่าจะไปได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเลี้ยงดีน่าจะแบบ แตะร้อยห้าสิบนะ
อ้าวมีคนเปิดไฟบ่
อันนี้ก็รอควายขึ้นมาครับ คือพ่อไปปล่อยไว้ไกลมาก ไปถึงบ้านเกิดพ่อเลย ต่อปล่อยมันอยากกลับมามันกลับมาดิ มันแรงกันเหรอ มันอยากกลับแล้วเหรอ
โอ้ยประมาณถ้าสมมุติว่าตะเวนตกดินปุ๊บมันหนหวยมันอยากมันดิ่ง หาเรื่องสิกลับบ้าน
มันมืดเนาะ มันมองไม่เห็นดิ
ประมาณประมาณห้าโมงนี่น่าจะไล่ขึ้นมาได้
เลดี้ ดมอย่างเลดี้
เลดี้
เลดี้ไปว่าอะไร
เลดี้ก็คือเพื่อนรัก
แม่นบ่
ต่อไปกับมันออกอีกเบบี้
ยังบ่เชียงมันเลย เล็บงามดีเนาะ
เหลืออีกตัวนึงเดี๋ยวก็ออกอยู่นี่นะ
เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ลูกเรด้า
สาวไหม
แต่ แม่นี้ยังไม่เคยมีลูกนะครับ แต่น่าจะจ่ายลูกสูงอยู่เพราะว่าลูกแรกอายุ เอ้ย ลูกแรก สูงร้อยสี่สิบแล้วเนาะ ลูกสองก็น่าจะประมาณร้อยเกือบร้อยสี่ห้าได้
แต่พอพันธุ์มันงามมันก็สูง
เห็นหนาไหม เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสรีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ